แซ่บแซ่บเทเล่นเทเรียนพี่น้องก็แต่อยากกินพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บแฮง ขอเพียงอย่าลืมหาเจ้าไปไที่ไซด์นล้ ครับพี่หนุอมแม่ฮะได้กันกระต่ายหุบเมื่อยืนดีตีงวยยาเสพตดครับขอคัาวผมข้าวพี่หนุ่มแบบ

มันก็เป็นใครขอแบบผิดหลักสปอปล่อยลักมันเองเขาไปอยากเข้าไปตอพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเข้าไปแล้วเขาเสียเงินซื้อไม่อยากเข้าไปไม่อยากเข้าไปไหน เอาเสียเงินดินทั้งนอกนี่ก็ได้แหละคลิปนี้ขอจบเพียงานี้เด้อพี่น้องเด้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คำหัดเลยเด้อทุกคนเ้ยบ๊ายบายเจอกัน